สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องทุนก็อยู่ที่อ่ะสุขุมวิทเนาะใต้ดิน นั่นเองเนาะอยู่ที่สถานี MRT เนาะพี่น้อง น้องทุนจะไปอ่ะสวนจตุจักรเนาะก็มาเก็บบรรยากาศเนาะพี่น้องคือชาวต่างชาติแบบแน่นมากๆนะพี่น้องในสถานีสุขุมวิทนะคือแบบบ่คิดว่าต่อคิวยาวเลยพี่น้องเกือบจะสิบนาทีนะต่อคิวรอบัตรนั่นเองเนาะเพื่อจะไปอ่ะสวนจตุจักรเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์รับชมคลิปนี้แล้วนะ อย่าลืมส่งโฆษณาให้น้องทูนด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อ่ะเราก็มาเบิ่งกันยาวๆเลยนะ นี่น้องทูนก็ขออนุญาตใส่เสียงอีกแล้วนะพี่น้อง ขออนุญาตคลิปนี้นะ อาจจะบอยาว และก็อาจจะตัดภาพไปบางตอนนะ เนื่องจากโทรศัพท์ดับนั่นเองพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายอีหยังหลายนะพี่น้องก็เก็บมานิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง คลิปนี้คิดซะว่าน้องทูนบ่ได้ตั้งใจถ่ายนะพี่น้องก็เก็บมาฝากนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง มารับชมกันเลยนะ ตอนนี้น้องทูนก็ซื้อรอซื้ออยู่เนาะ รอซื้อตั๋วอยู่พี่น้อง
ทูนก็อยู่ที่สถานี สุขุมวิทนะพี่น้องใต้ดินนะ MRT นั่นเองนะ จะไปอ่ะจตุจักรนะพี่น้อง คือแบบว่าคนหลายเลยพี่น้องตรงซื้อตั๋วนะคือแบบคนแน่นมาก ตอนนี้น้องทุนก็จะไปนั่งรถอยู่ ชั้นข้างล่างนะพี่น้องไปครั้งแรกนะ ไม่เคยไปมาก่อนสถานีนี้ อืม คนอยู่ ต้องเบิ่งก่อนว่า <coughs> จะไปลงไสนะ สถานีใดแล้วพี่น้องน้องทูนก็ ต้องเบิ่งตามป้ายนะ สวนจตุจักรนะพี่น้อง สถานีที่สิบสามนะมาถูกทางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอรถมานะ รอคิว คิวทางนั้นก็จะเป็นคิวคนออกเนาะ คนหลายเลยพี่น้องฮอดสถานีจตุจักรเดี๋ยวน้องทุนคอยถ่ายเด้อจ้า ให้คนออกอยู่เนาะ ตอนนี้ฮะก็ฮอดลาดพร้าวพี่น้อง ยังบ่ไปฮอดไสอยู่เด้อเหลืออีกสองสถานีเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดจตุจักรแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดสวนจตุจักรแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นสถานีเดียวกันหรือบ่นะเพราะน้องทูนก็บ่เคยนั่งใต้ดินเลยนะพี่น้อง ต้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะว่ามันสวนอันเดียวกันบ่นะ เป็นอะไรที่ลุ้นมากเนาะเราต้องคืนบัตรค่ะนะพี่น้องสวนจตุจักรนะ อ่าสถาทางออกที่สองเนาะพี่น้อง แล้วก็สถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะหมอชิดเนาะโอ้น่าจะใช่นะที่เดียวนี่แหละน่าจะถูกแล้วล่ะหมอชิดเนาะที่นี่คือไปหมอชิดก็จะเป็นนั่งอ่านั่ง BTS เนาะขึ้นบันไดเลื่อนก็ยังบ่ถึกแล้วพี่น้องตอนนี้น้องทุนยังเดินหาตลาดจตุจักรอยู่พี่น้องถามพี่ๆเพื่อนก็ว่าข้างหน้าข้างหน้าเนาะต้องไปข้างหน้าอีกนะข้างบนนี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะมันคืออยู่ห่างแท้พี่น้องจากสถานีหันนะน้องทุนกับบ่คิดว่ามันสิห่างตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดใส่เลยพี่น้องขึ้นสะพานลอยเขาบอกว่าอยู่ฝั่งนั้นโหนี่เหรอฝั่งนี้เหรอพี่น้องโอ้โหมานั่งใต้ดินมานะอ๋อนี่นะพี่น้องโอ้โหนี่เห็นอันนี้น้องทูนเลยจำได้นะหอนาฬิกานะตอนกลับนี่ต้องเบิ่งก่อนนะว่ากลับทางใดมาแบบผู้เดียวเลยบ่ฮู้ทาง วิภาวดีรังสิตนะ เส้นทางหลัก อันนี้น้องอยู่น้องทุนอยู่ที่ ฝั่งอ่ะกำแพงเพชรเลยเนาะพี่น้อง แม่นบอก นะฝั่งถนนกำแพงเพชรนะ นี่นะ
และแล้วก็มาถึงตลาดจตุจักรแล้วนะ คนก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้อง
บ่มีคนพี่น้องเงียบมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านแบบเขาขายเนาะ เสื้อผ้านะ คนบ่ค่อยมี เสื้อผ้าเต็มเลยตลาดกลางคืนเนาะจตุจักรเนาะ ขายทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้บูเดินฮอดไซแล้ว อืม สุดแล้ว เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะพี่น้อง เสื้อผ้าก็งามงาม แต่ว่าคนก็เริ่มเบาบางแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีคนละ กลางเว้นนะคนเขาจะเดินเต็ม ในถนนนะ อันนี้ก็จะมาแบบเดินซำนี้เนาะ ถนนโล่งอีหลีพี่น้อง เงียบอีหลีรอ ตอนนี้น้องทูนอยู่ที่อ่า ทางออกที่สิบสามนะพี่น้อง น้องทูนก็บ่แน่ใจนะ เพราะว่า มันเป็นตรงกับทางอ่า BTS นั่นเองเนาะ น้องทูนก็ออกอีกทางหนึ่งจักออกทางใดบ่ฮู้ก่อนหน้านี้นะ อันนี้คือมาแบบลงๆนะ มาสวนจตุจักรแบบลงๆนะมันกว้างอีหลีพี่น้องเว้ย คือว่าแล้วมันกว้างอีหลีเหรอ นะเราเลยบ่ฮู้ทาง ทางเข้าทางออกนะ เป็น ในใต้ดิน จตุจักรนี่น้องทุนก็บ่เคยเลาะจักเทื่อนะ สิกลับบ้านเลยนะพี่น้อง เดินทางเมื่อยหลายเนาะ นี่ก็กำลังเดินทางกลับพอดี นั่งอ่า MRT กับ BTS เนี่ยได้ง่ายพี่น้องวะน้องทูนว่า MRT นี่แหละง่ายสุด ไปซื้อตั๋วนะ โอ้ซื้อเหรียญดีกว่า เพราะว่าน้องทูนมีเหรียญอยู่นะ ไปอ่า ใส่แล้วพี่น้องสุขุมวิทนะ ชักบาทสามสิบหกบาทนะพี่น้อง จ่ายแบงค์ไปนะ โอ้โอ้ เขาจะกลืนบ่อ๋อเอาไปแล้ว สำหรับคนที่ซื้อบ่เป็นนะ เราก็จะได้ เหรียญมานะ นี่นะคะเหรียญของเรา ไป ทางนั้นเขาก็ซื้อ คนบ่มีแล้วพี่น้อง ตอนมา คนหลายหลาย มันก็จะแปะลงตรงนี้ มาผู้เดียวนะพี่น้อง มาผู้เดียว บ่มีไผมานำ สายเดี่ยวนะคะวันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง นั่งฟังได้แล้วพี่น้องบัดทีนี้ เดี๋ยว คนโอเคอยู่นะ บ่ค่อยมี เราต้องเบิ่งอ่ะ สายสุขุมวิทนะ สีอันนี้นี่พี่น้อง บ่แม่นเนาะ สีสายนี้บ่แม่น ต้องมาสายนี้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินขบวนสุดท้าย ที่จะสามารถโดยสารเพื่อไปต่อรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายของสายสีม่วงที่สถานีเตาปูน จะเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่สอง
จตุจักร
ยี่สิบสามนาฬิกา
พหลโยธิน อืมพี่น้อง ตอนนี้ก็แบบโล่งมากนะคะ มาเลาะจตุจักรได้แค่นี้พี่น้อง เสื้อชุดหนึ่งเนาะ